ถึงแม้วงblackpinkหลายคนอาจจะแยกตัวไปทำซิงเกิลเดี่ยว และทุกคนก็ให้กำลังใจกันอยู่เรื่อยมานะครับ อย่างเจนนี่blackpinkก็ได้ออกมาทำซิงเกิลเดี่ยว ไม่ว่าจะเป็นทั้งโรเซ่และจีซูเองก็ตาม อย่างโรเซ่ก็ถือว่าทำซิงเกิลได้ออกมาดีสุดๆไปเลยอีกคนหนึ่งครับ อย่างการ featuring กับบรูโน่มา ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่สำคัญของโรเซ่เลยก็ว่าได้ครับ ส่วนจีซูกับเพลงใหม่ของเธอที่ดังไปทั่วบ้านทั่วเมืองหรือทั่วโลกเลยก็ว่าได้ครับ เมื่อทั้งสี่คนได้มาเจอกันอีกครั้ง ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีจริงๆ และลิซ่ากับทุกคนก็ดีใจมากๆ ที่ได้มาพบกันอีกครั้ง ถึงแม้จะเป็นอดีตเพื่อนร่วมวงไปแล้ว แต่ประสบการณ์ดีๆ และความทรงจำดีๆ ของทุกคนในวง ก็ยังคงรักและคิดถึงกันเสมอ รอยยิ้มที่มีให้กันนี่แหละครับ ความจริงใจของทุกคนถึงแม้ห่างกันไปแล้ว ความผูกพันในสมาชิกวงก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมครับ